สวัสดีครับ พบกับผมโอริเมกเรลเน็กเช่นเคยครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านสวยนะครับ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ที่หมู่บ้านศรีนครพัฒนา1ซอยนวมินทร์24 ตามผมไปดูเลยครับ สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาด 1 ชั้น มีพื้นที่ 99 ตารางวา สำหรับพื้นที่หน้าบ้านนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ มีสนามหญ้านะครับ เหมาะสำหรับจัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ที่เราชอบได้สะดวกสบาย และก็เหมาะสำหรับ ตั้งโต๊ะนั่ง เล่นกับครอบครัว สำหรับภายในตัวบ้าน 1 ห้องรับแขกใหญ่ มี1ห้องครัว มี1ห้องนอนใหญ่ มีห้องแต่งตัว มี2ห้องน้ำ มีห้องอากุชชี่ ภายในตัวบ้านมีโรงจอดรถ จอดรถได้3คัน สำหรับการเดินทางมาบ้านหลังนี้นะครับเราขับรถ เข้าถนนนวมินทร์นะครับขับ เข้ามาในซอยนวมินทร์24ขับมาประมาณ800 เมตรเราก็จะเจอสะพานนะครับขับรถลงสะพานเสร็จเราก็จะเจอสี่แยกให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วขับมาประมาณ2 กิโลเมตรเราก็จะเจอซอยอุเทน13ให้เราขับเข้ามาในซอยประมาณ100 เมตร เราก็จะเจอบ้านอยู่ ขวามือครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกและแหล่งสาธารณูปโภคมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเลิศล่าน้ำมินโรงเรียนบางกะปิมัธยมบางกะปิโรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางห้างสรรพสินค้าก็มีห้างเดอะมอลล์ห้างน้อมจิตห้างโลตัสส่วนตลาดก็มีตลาดปัฐวิกรณ์ตลาดตะวันนาตลาดบางกะปิสำหรับโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงก็มีโรงพยาบาลพญาไทอินทรารักษ์สินแพทย์และก็โรงพยาบาลนวมินทร์ครับ สำหรับภายในซอยนวมินทร์24 นะครับเราก็มีตลาดนัดเกือบทุกวันเลยครับมีร้านของชำมีร้านสะดวกซื้อเซเว่นโลตัสเหมาะสำหรับการออกไปจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อของกินของใช้นะครับเหมาะสำหรับที่เราจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยมากๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ บ้านหลังนี้สวยถูกใจท่านผู้ชมหลายท่านไหมครับ หากท่านได้สนใจกรุณาติดต่อลิงก์ใน YouTube ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมโอริเมกเรียลเน็กขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปชมอสังหาที่ไหน บ้านที่ดินที่ไหนโปรดติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ